สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องร้อยเรื่องรักนะคะ ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ของความรักที่ซับซ้อน เรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง มันคือเส้นใยบางๆ ที่ถักทอระหว่างความรัก ความเหงาและความรับผิดชอบที่อาจจะบิดเบียวไปอย่างช้าๆ จนกลายเป็นพันธนาการ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ริมทะเล ครอบครัวที่ภายนอกอาจดูอบอุ่น แต่ภายในกลับมีคลื่นลมแห่งความอ้างว้างโหมกระหน่ำ และนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน จนยากจะหาทางออก เรื่องราวของวิน ชายหนุ่มผู้ต้องแบกรับความรู้สึกของแม่ จนแทบไม่เหลือพื้นที่ให้ชีวิตของตัวเอง ณ ชุมชนประมงเล็กๆ ริมชายฝั่ง วิน ชายหนุ่มวัย 24 ปี คือความภาคภูมิใจเดียวของครอบครัว เขาเป็นลูกชายคนเดียวของวัด 59 ปี และพร 54 ปี พ่อกับแม่ของเขาทำอาชีพประมงชายฝั่ง มีอ่าวหอยและบ่อกุ้งเล็กๆ เป็นสมบัติที่หล่อเลี้ยงชีวิตพวกเขามานานหลายสิบปี สำหรับคนภายนอก นี่คือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ พ่อแม่ลูกที่ทำงานหนักและอยู่ร่วมกันในบ้านหลังเล็ก ที่อบอวลไปด้วยกลิ่นไอทะเล แต่สำหรับวิน บ้านหลังนี้ไม่ได้สงบสุขอย่างที่เห็น วินโตมากับการรับรู้ถึงความตึงเครียดที่คุกรุ่นอยู่เสมอ พ่อกับแม่ของเขาทะเลาะกันแทบทุกวัน เสียงของแม่พรที่เต็มไปด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจปะทะกับเสียงถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่ายของพ่อวัด สาเหตุหลักไม่ได้ซับซ้อน มันคือความต้องการที่ไม่ตรงกันของคนสองวัย แม่พรในวัย 54 ปี ยังเป็นผู้หญิงที่มีพลัง เขาอยากพูดคุย อยากไปเที่ยว อยากได้รับการเอาใจใส่ อยากรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นผู้หญิงที่มีคนรัก แต่พ่อวัดในวัยใกล้เกษียณกลับหมดไฟในทุกสิ่ง ความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักทั้งชีวิตทำให้เขากลายเป็นคนเงียบขรึม พูดน้อย และต้องการเพียงความสงบ โลกของทั้งสองสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง จนสุดท้ายกำแพงที่มองไม่เห็นก็ถูกสร้างขึ้น พ่อวัดย้ายไปนอนที่ห้องเล็กๆ หลังบ้าน อ้างว่าเพื่อจะได้ตื่นไปดูบ่อกุ้งตอนดึกได้สะดวก โดยทิ้งให้แม่พรต้องนอนเพียงลำพังในห้องนอนใหญ่มานานเกือบปี วิน ซึ่งนอนอยู่ห้องข้างๆ ได้ยินเสียงสะอื้นไห้เบาๆของแม่ในหลายค่ำคืน เขารับรู้ถึงความอัดอั้น ความเหงา และความอ้างว้างของแม่มาโดยตลอด และมันก็ปลุกบางสิ่งในตัวเขา ไม่ใช่สัญชาตญาณดิบ แต่เป็นความสงสารและความรู้สึกรับผิดชอบที่หนักอึนในฐานะลูกชายคนเดียว คืนหนึ่ง พายุเข้า ทะเลคลั่ง ลมกระโชกแรงจนหน้าต่างสั่นสะเทือน วินนอนไม่หลับ เสียงลมดังพอกับเสียงความวุ่นวายในใจ เขาลุกขึ้นมาและเดินผ่านห้องของแม่ ประตูห้องไม่ได้ปิดสนิท เขาได้ยินเสียงแม่พรกำลังคุยโทรศัพท์ ไม่สิ เธอกำลังพูดกับตัวเอง ไม่มีใครรักแม่เหรอ แม่อยู่ตรงนี้ทำไมไม่มีใครเห็นแม่เลย วินหัวใจกระตุก เขาทนไม่ไหวอีกต่อไป เขาผลักประตูเข้าไปเบาๆ และพบแม่พรนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่บนเตียง ในความมืดสลัวนั้น แม่พรดูเปราะบางและแตกสลาย แม่ครับ วินเรียกเสียงแผ่ว แม่พรตกใจจนตัวสะดุ้ง เธอรีบปาดน้ำตา วินยังไม่นอนเหรอลูก วินไม่ตอบ แต่เขาเดินเข้าไปนั่งข้างๆ และกุมมือที่เย็นเฉียบของแม่ไว้ ผมได้ยิน แม่เป็นอะไรครับ วินาทีนั้นเขื่อนที่แม่พรสร้างไว้ก็พังทลายลง เธอโผเข้ากอดลูกชาย และระเบิดความอัดอั้นทั้งหมดออกมา แม่เหงา แม่เหงาเหลือเกินลูก พ่อเขาไม่เคยสนใจแม่เลย แม่เหมือนอยู่ตัวคนเดียวในบ้านหลังนี้ วินกอดแม่ตอบแน่น เขาลูบหลังปลอบโยนแม่เหมือนที่ผู้ใหญ่ทำกัน ไม่จริงนะครับแม่ แม่ยังมีผม ผมอยู่ตรงนี้ ผมจะดูแลแม่เองคำพูดนั้นคำพูดที่เกิดจากความรักบริสุทธิ์ของลูกชาย กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของพันธนาการที่ซับซ้อน คืนนั้นวินไม่ได้กลับไปที่ห้องของเขา เขานั่งกอดปลอบแม่จนเกือบสว่าง แม่พรลักไปในอ้อมกอดของลูกชายเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เธอรู้สึกปลอดภัยและไม่เดียวดาย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่นี้ก็เปลี่ยนไป วินกลายเป็นทุกสิ่งของแม่พร จากที่เคยดูแลห่างๆ เขาก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นคู่ทางอารมณ์อย่างเต็มตัว เช้า วินจะตื่นมาช่วยแม่เตรียมของไปขาย ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเขา สายเขาจะขับรถพาแม่ไปตลาด แทนที่แม่จะไปกับพ่อ บ่าย เขานั่งฟังแม่ระบายความทุกข์ใจเรื่องพ่อเป็นชั่วโมงชั่วโมง ค่ำเขากับแม่จะนั่งดูทีวีด้วยกันสองคน แบ่งปันเรื่องราวและเสียงหัวเราะ โดยมีพ่อวัดที่นั่งหลับอยู่บนเก้าอี้อีกตัว เป็นเหมือนฉากหลังที่ถูกลืม พ่อวัดไม่เคยรักแค่ระคายเลยค่ะ เขากลับรู้สึกดีด้วยซ้ำที่เห็นแม่ลูกรักกัน และดีใจที่แม่พรเลิกบ่นเขาเสียที โดยไม่รู้เลยว่าแม่พรแค่ย้ายที่ระบายจากสามีไปสู่ลูกชาย วินเองก็รู้สึกดีในตอนแรก เขารู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่ที่ช่วยแม่ให้พ้นจากความเศร้าได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความรู้สึกนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป ความรักของแม่กลายเป็นความคาดหวัง แม่พรต้องการเวลาจากวินตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าวินจะออกไปหาเพื่อน แม่ก็จะทำเสียงน้อยใจว่า แล้วแม่จะอยู่กับใครล่ะลูก และเมื่อมิ้นหญิงสาวน่ารักในหมู่บ้าน พยายามจะเข้ามาในชีวิตของวิน หายนะก็บังเกิด แม่พรไม่ได้แสดงอาการโวยวาย แต่ใช้ความเงียบและความเศร้าเป็นอาวุธ ทุกครั้งที่วินกลับมาจากการไปเจอมิ้น แม่จะนั่งรอในความมืดด้วยดวงตาแดงก่ำ ไปสนุกมาเหรอลูก แม่รอกินข้าว แต่คงไม่หิวแล้วล่ะ วินรู้สึกผิด รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนทรยศ เขาทั้งรักแม่และสงสารแม่ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก เขาถูกขังไว้ในความสัมพันธ์ต้องห้าม ไม่ใช่ในเชิงชู้สาว แต่เป็นในเชิงการทดแทนทางอารมณ์ หรือ emotional incest เขากลายเป็นสามีทางใจให้แม่ จนไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองหรือมีชีวิตรักแบบหนุ่มสาวทั่วไปได้เลย วินในวัย 24 ปี ตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าไม่ออก เขาจะทิ้งแม่ที่เปราะบางให้อยู่กับความเหงาได้อย่างไร แต่ถ้าเขาไม่ออกไป ชีวิตทั้งชีวิตของเขาก็ต้องจมอยู่ตรงนี้ ในเงามืดของบ้านริมทะเลหลังนี้ตลอดไป เรื่องราวของวินและแม่พรเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยกว่าที่เราคิดนะคะ มันคือภาวะการพึ่งพาทางอารมณ์ซึ่งกันและกัน หรือ codependency ที่เกิดขึ้นในครอบครัวที่ความสัมพันธ์ของพ่อและแม่แตกสลาย นี่ไม่ใช่ความผิดของวินที่เขารักแม่ และก็ไม่ใช่ความผิดของแม่พรที่เธอเหงา แต่ทั้งสองกำลังแก้ปัญหาผิดจุด สำหรับแม่พร ความเหงาที่เกิดจากคู่ครอง ควรได้รับการแก้ไขกับคู่ครอง การดึงลูกเข้ามาเป็นที่พึ่งทางใจ หรือคู่ชีวิตทางอารมณ์ แม้จะทำให้รู้สึกดีในระยะสั้น แต่เป็นการทำร้ายลูกในระยะยาว มันคือการหยุดชีวิตของเขาไว้กับเรา สิ่งที่แม่พรต้องการคือการยอมรับความจริง และหันไปสร้างคุณค่าหรือความสุขให้ตัวเองจากทางอื่น เช่นเพื่อนหรืองานอดิเรก หรือรวบรวมความกล้าเพื่อพูดคุยกับสามี หรือพ่อวัดอย่างจริงจังถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ สำหรับวิน สิ่งที่วินต้องการที่สุดคือขอบเขตหรือ boundaries เขาสามารถรักและดูแลแม่ได้ แต่ไม่ใช่ในฐานะผู้ทดแทน เขาต้องกล้าที่จะปฏิเสธอย่างนุ่มนวลและกล้าที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง ความรู้สึกผิดไม่ใช่ความรัก แต่มันคือโซ่ตรวน วินก็สื่อสารกับแม่ว่า ผมรักแม่นะ แต่ผมก็ต้องมีชีวิตของผม สำหรับพ่อวัด แม้ในเรื่องเขาจะดูเหมือนเป็นคนที่น่าสงสาร แต่จริง ๆ แล้วเขาคือรากของปัญหา การเพิกเฉยละเลยและการหนีปัญหาของเขา คือสิ่งที่ผลักให้ภรรยาต้องไปหาที่พึ่งจากลูกชาย ครอบครัวนี้ต้องการการสื่อสารที่เปิดกว้างอย่างแท้จริง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ฟังเรื่องนี้แล้วรู้สึกอย่างไร คุณเคยเจอสถานการณ์ที่ลูกต้องกลายมาเป็นที่พึ่งทางอารมณ์แทนคู่ชีวิตแบบนี้บ้างไหมคะ หรือถ้าคุณเป็นวิน คุณจะเลือกทำอย่างไร อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ช่องร้อยเรื่องรักต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ